ครับผมเพิ่งออกจากอู่ซ่อมมาเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเฮียอาร์มจะพาเจ้า New Lancer คันนี้ไปที่อู่สีนะ แต่ว่าเดี๋ยวรื้อก่อนนะ รื้อเบาะออกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมบอกได้เลยว่าโคตรเด็ดนะตัวนอกทั้งคันนะฮะนี่นะฮะ เบาะสีนี้ไม่มีขายในเวอร์ชั่นไทยนะอันนี้เป็นของนอกนะฮะ เดี๋ยวจะซักฟอกให้ใหม่หมดนะครับนี่นะแผงประตูนะ นี่ แผงประตูก็ตัวนอกนะนี่นะครับ แผงคอนโซลนะ เดี๋ยวดูพรมนะพรมสีดำนะนี่ พรมดำนะ บันไดนะครับดำตัวนอกหมดนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง นี่นะครับ สวยงามฮะ ฝั่งคนขับนะครับนี่ พวงมาลัยนะฮะนี่ แล้วนี่นะครับเดี๋ยวให้ดู จุดอีกจุดหนึ่งนะ นี่ครับเรือนไม้นะสังเกตไหมว่าไม่เหมือน ตัวขายที่เมืองไทยนะนี่เรือนไม้เป็นตัวนอกนะฮะ นี่ครับ ก็ สวยงามแบบนี้นะ นี่ครับ ภายในดำหมดนะฮะกระทั่งบันไดนะฮะ ครับ เดี๋ยวบอกคนขับเดี๋ยวมาถอดที่หลังนะเพราะว่าต้องขับไปอู่สีนะก็เดี๋ยวผมเก็บสีทั้งคันเรียบร้อยนะแล้วก็เปิดตัวขายยังไงติดตามไว้คันนี้ คนเล่นจะรู้นะฮะ ของแต่งเฉพาะภายในชุดนี้กี่บาทนะถ้าซื้อใหม่หมดนะฮะนี่นะครับถ้าหามานะฮะ นี่ครับเพราะเป็นมือสองจากนอกนะฮะ คนเล่นจะรู้ฮะผมบอกก่อนเลยคนเล่นจะรู้ครับ เดี๋ยวรถเสร็จนะผมเปิดตัวทันทีนะฮะ คันนี้ก็ทำไปหลายอย่างแล้ว น้ำมันเครื่อง สารหล่อลื่นอะไรพวกนี้เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยลูกลอกสายพงสายพานนะแล้วก็ ปั๊มปั่น power ชุดแหลกพวงมาลัยยางหุ้มเพลาขับต่างๆนะเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ เอาเป็นว่าชุด เอาไปใช้ไม่ต้องซ่อมอะไรนะฮะ สีก็เดี๋ยวผมทำให้ใหม่ทั้งคันนะ คันนี้ไม่ได้เก็บเป็นชิ้นนะฮะ ผมเก็บสีอาบน้ำให้ใหม่ทั้งคันนะครับสีผสมไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เพิ่งออกจากอู่ซ่อมนะ เดี๋ยวเราจะไปจอดที่อู่สีกัน ยางไม่ได้เปลี่ยนนะคันนี้ยางก็พอมีดอกอยู่นะนี่นะ ดอกก็ใช้ได้อยู่นะล้นอยู่นี่นะฮะ โอเคครับผมยังไงก็ติดตามกันไว้นะฮะ รถเสร็จผมเปิดตัวทันทีครับซีเดียNew Lancer นะซิน New Lancer นะ เกียร์ออโต้นะครับ โอเคครับผม